สวัสดีครับ ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญ ทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนหาเหรียญ ชาแนล นะครับ ช่องนี้ หาเหรียญมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม เกี่ยวกับเหรียญที่ ผลิตน้อย เหรียญที่มีความนิยมเหรียญที่มีราคาซื้อขาย นำข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมนักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ ได้ รับรู้ ได้รับชมกัน นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เกี่ยวกับเหรียญแปลก นะครับเกี่ยวกับเหรียญแปลกเราก็ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดู เหรียญแปลก เนื่องจากว่าทางช่องของเรามีเหรียญแปลก หลายรูปแบบหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นชนิด1บาท ชนิด2บาทชนิด5บาทชนิด10บาท นะครับ ก็ เจตนานั้นก็คือ อยากจะให้ FC รุ่นใหม่ท่านผู้ชม ที่ติดตามรับชมช่องคนหาเหรียญ ชาแนล ได้ดูได้รู้ เท่านั้นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้อง บอกท่านผู้ชมก่อนว่า ช่องคนหาเหรียญ ชาแนล เนี่ย ไม่ได้รับซื้อเหรียญทั่วไป ไม่มีหน้าร้าน รับซื้อเฉพาะ เหรียญที่ทางช่อง อยากได้อยากมีและต้องการ นะครับอย่างเช่นเหรียญ1บาทก็ปีพ.ศ. 2529 นะครับ เหรียญ1บาท พระเศียรตรง แล้วก็เหรียญ5บาทปี46เหรียญ10บาทปี31ปี41นี่คือเหรียญที่ทางช่อง คนหาเหรียญ ชาแนล อยากได้ นะครับแล้วก็ได้ ทำคลิปไป ประกาศรับซื้อ นะครับ ส่วนเหรียญอื่นๆ นะครับเหรียญอื่นๆ ทางช่องของเรา ไม่ได้รับซื้อนะครับ อ๋อลืมไปนะครับอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญ10บาทนะครับไส้เลื่อนไส้แตก ก็ทางช่องของเรา อยากได้ก็เลยรับซื้อ ส่วนเหรียญ ที่เรานำเสนอในคลิป นะครับที่เรารีวิวนั้น บางส่วน เราไม่ได้รับซื้อเลยนะครับ ก็มีเจตนาให้ชมเท่านั้นเองเป็นคลิปแนะนำ คลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับเหรียญ1บาท6เหรียญ ที่จะมานำเสนอใน คลิปนี้ ก็เป็นเหรียญปีพ.ศ.
ที่ทางช่องของเรา อยากได้แต่ไม่มีตั้งแต่ทำ คลิปประกาศรับซื้อก็ไม่เคยได้ นะครับ ก็เป็นเหรียญ ที่ จำนวนการผลิตน้อยนะครับ6เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ปีพศใกล้เคียง นะครับ นำมาให้ผู้ชมได้ดู นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ มีข้อมูลที่จะมาให้ ท่านผู้ชมนะครับได้ดู นะครับ ไม่ใช่เหรียญธรรมดา นะครับ2เหรียญไม่ใช่เหรียญธรรมดาและอีก2เหรียญ อีก1เหรียญ เป็นเหรียญธรรมดา นะครับ ก็มาดูเหรียญธรรมดานะครับ เหรียญธรรมดานะครับ เป็นเหรียญชนิด1บาทนะครับแบบธรรมดาหรือว่าบล็อกธรรมดา ปีพศ 2530 นะครับ เป็นเหรียญปกติทั่วไป มาให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับปีพศ 2530 นะครับนี่คือเหรียญธรรมดาเราก็มี2เหรียญนะครับสำหรับเหรียญธรรมดาเอามาให้ดู นะครับ เหมือนกันหรือไม่ หรือแตกต่างกัน นะครับปีพศเดียวกันนะครับก็คือปีพศ 2530 นะครับนี่คือเหรียญธรรมดา ส่วนเหรียญที่2นะครับ เหรียญที่2เหรียญนี้ ไม่ธรรมดานะครับ จะมีความหนาจะมีความหนัก แล้วก็สีก็ไม่เหมือนกัน แต่ปีพศเดียวกัน นะครับ เหรียญนี้จะเป็นสีเงิน นะครับจะเป็นสีเงิน นะครับ ขออภัยครับเหรียญตก อาจจะเป็นสีเงิน เหรียญสีเงินนะครับเราก็มีอยู่2เหรียญ นะครับเราก็มีอยู่2เหรียญ นะครับ ปีพศ 2530 นะครับ แต่เป็นสีเงิน จะเปรียบเทียบกันก็ได้นะครับต่างกันไหมครับพื้นเหรียญดูด้านหน้า พื้นเหรียญจะต่างกัน นะครับ สีก็ต่างกันนะครับสีก็ต่างกัน ด้านหลัง นะครับ สีก็ต่างกันแต่ปีพศเดียวกันนะครับ นี่คือ2เหรียญ แล้วก็มาอีกเหรียญหนึ่งเหรียญที่3นะครับ เหรียญที่3เราก็มี2เหรียญเหมือนกันนะครับ เราก็มี2เหรียญเหมือนกัน ปีพศเดียวกันนะครับปีพศ2530แต่ไม่เหมือนกัน เหรียญนี้ตัวหนังสือจะคมชัดตัวหนังสือจะอ้วน นะครับชัดเจน คำว่าพศ2530เลข3เลข3มน แล้วก็ทอทหารคำว่า1บาท ทอทหารหางสั้น นะครับ ทอทหารหางสั้นนะครับ ถ้าสังเกตดีๆแล้วก็ใช้กล้อง ส่องพระ นะครับมาส่อง จะเห็นว่าเลข3คำว่า1บาท หางสั้นเลข ทอทหารนะครับขออภัย ทอทหารคำว่า1บาททอทหารหางสั้นนะครับ เนี่ยดูอย่างนี้นะครับเนี่ยทอทหารหางสั้นเขาจะดูแบบนี้ นะครับ ในส่วนของทางช่องของเราเองนะครับ ที่ มีข้อมูล ไม่ได้เอาข้อมูลของใครมา เกี่ยวกับ1บาทปีพศ2530ทอทหารหางสั้น นะครับเราเคยทำคลิปประกาศรับซื้อไป นะครับก็ยังไม่มีใครส่งมา ขายนะครับ นี่คือเหรียญแรก ที่เรามีต่อมาก็ดูเหรียญที่2นะครับ เหรียญที่2ก็จะตัวหนังสือก็จะเหมือนกัน คมชัด นะครับ เลข3เลข3มน นะครับสำหรับปีพศ เลข3มน คำว่า1บาททอทหารหางสั้น นะครับ ทอทหารหางสั้น ดูนะครับดูทอทหารนะครับ ครับนี่ก็คือเหรียญปีพศ2530ชนิด1บาทรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก มี3รูปแบบที่เพื่อนๆท่านผู้ชมอาจจะไม่พบเจอ อาจจะไม่สังเกต นะครับทางช่องเราก็สังเกตพบเจอนำมา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมดาหรือว่าแบบ สีเงินแล้วก็แบบ ทอทหารหางสั้น นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เรานำเหรียญมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมก็ถือว่าท่านผู้ชมได้ความรู้ เกี่ยวกับเหรียญ1บาทปีพศ2530นะครับ เป็นเหรียญรุ่นที่2นะครับรุ่นแรกก็จะเป็นปีพศ2529เหรียญปีพศ2529เป็นเหรียญที่ทางช่องเราอยากได้เหมือนกัน นะครับเราเคยทำคลิปประกาศรับซื้อเหมือนกันสำหรับปีพศ2529จำนวนการผลิตก็4,200,000เหรียญ นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับผลิตน้อย นะครับ ถ้า ชมคลิปนี้แล้วเพื่อนๆมีนะครับต้องการอยากจะขายเหรียญปีพ.ศ. 2529 ก็ส่ง รูปมาประเมินราคานะครับ เราจะประเมินราคาให้ฟรีนะครับ ถ้าประเมินราคาแล้วราคาไม่ถูกใจ ไม่ขายก็ไม่เป็นไรนะครับทางช่องของเราก็ จะ ไม่ซีเรียสนะครับในเรื่องของการ ซื้อขายเพราะว่าทางช่องของเราไม่มีหน้าร้าน นะครับ การที่ประกาศรับซื้อก็แค่อยากได้ นะครับไม่ได้ทำการตลาด สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ